สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kru Oil Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาเจอกันเป็นประจำในรายวิชา ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านหมากแข้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์นั่นเอง อย่างที่ทราบไปแล้วนะคะในชั่วโมงก่อนว่าส่วนประกอบของภาษาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง พยัญชนะ สอง สระ และ สาม วรรณยุกต์ค่ะ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทย ก็คือ ภาษาไทยของเราเป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์กำกับอยู่ในทุกๆพยางค์ ซึ่งเมื่อมีเสียงวรรณยุกต์ใดเปลี่ยนไปความหมายของคำก็เปลี่ยนแปลงไปตาม ซึ่งในภาษาไทยเราจะเรียกเสียงวรรณยุกต์เหล่านี้ว่าเสียงดนตรีนั่นเองค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยทบทวนกันก่อนนะคะ ทบทวนวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะประกอบไปด้วยสี่รูปห้าเสียง มีอะไรบ้างไปดูเสียงที่หนึ่งคือเสียงสามัญไม่มีรูปค่ะ เสียงที่สองเสียงเอก เป็นรูปวรรณยุกต์เอกค่ะ เสียงที่สามเสียงโท รูปวรรณยุกต์โทค่ะ เสียงที่สี่เสียงตรี รูปวรรณยุกต์ตรี เสียงที่ห้าเสียงจัตวา รูปวรรณยุกต์จัตวาค่ะ นักเรียนจำวรรณยุกต์เหล่านี้ให้ได้นะคะ มีทั้งหมดสี่รูปห้าเสียง การผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ เราจะมาเริ่มผันวรรณยุกต์กับอักษรสูงกันก่อนเลย การผันเสียงวรรณยุกต์กับอักษรสูงจะผันได้ทั้งหมดสามเสียง โดยการผันอย่างง่ายนะคะ นักเรียนชูนิ้วขึ้นมา ให้นิ้วหัวแม่มือเป็นเสียงสามัญ เสียงเอกเป็นนิ้วชี้ เสียงโทเป็นนิ้วกลาง เสียงตรีเป็นนิ้วนาง และเสียงจัตวาเป็นนิ้วก้อยนะคะ จำไว้นะคะว่าการผันวรรณยุกต์อักษรสูง ผันได้สามเสียง ทบทวนอักษรสูงไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่แล้ว อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวคือ ไข่ขวดฉิ่งถุงฐาน ผึ้งฝาสารสามฤาษีเสือหีบ หรือใครจะท่องว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวดนั่นเองค่ะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูง จะผันได้ทั้งหมด สาม เสียง ได้แก่เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ โดยเสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ปรากฏบนคำนั้นๆนะคะ เนื่องจากพื้นเสียงของคำของคำในอักษรสูง พื้นเสียงอยู่ในพื้นเสียงจัตวานั่นเองค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าอักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว ผันได้ทั้งหมด สาม เสียง ได้แก่เสียงอะไรบ้าง ผันได้เสียงเอก เสียงโท วรรณยุกต์จะตรงตัวนะคะ เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท แต่เสียงจัตวาจะไม่มีรูปเพราะเป็นพื้นเสียงนั่นเองค่ะ เช่นคำว่าขาว อ่า นักเรียนลองยกนิ้วขึ้นมา ห้า นิ้วนะคะ ลองผันหักไปตั้งแต่นิ้วโป้งนะคะ นิ้วหัวแม่มือ เสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวานะคะ อ่า เราจะมาผันไปพร้อมๆกัน ข่าว ข่าว ข่าวจะเป็นเสียงสามัญ ขาว อ่า ข้าว ข่าว ข้าว ข้าว ขาว สังเกตนะคะ เสียงเอก รูปเอก เสียงโท รูปโทตรงตัว ยกเว้นเสียงจัตวาที่จะไม่มีรูปวรรณยุกต์ข้างบนคำนั้นนั่นเองนะคะ ต่อมาเราจะมาดูการผันวรรณยุกต์กับอักษรกลาง การผันวรรณยุกต์อักษรกลางผันได้ทั้งหมด ห้า เสียงนะคะ ถ้าอยู่ในหมวดของคำเป็น จะผันได้ครบทั้ง ห้า เสียงและผันได้ตรงตัวนะคะ วรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ตรง และเสียงวรรณยุกต์ตรงกับรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ เช่นคำว่ากา กา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ กา เอก ก้า ก้า กา เสียงเรียงตามวรรณยุกต์นะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา อักษรกลางคำเป็นจะผันได้ครบทั้ง ห้า เสียงตรงกับรูปวรรณยุกต์และเสียงของวรรณยุกต์ค่ะ มาดูตารางการผันวรรณยุกต์ของอักษรกลางกันนะคะ จะผันได้ห้าเสียงตรงตัวดังนั้นการผันนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัว ผันได้ห้าเสียง ถ้าเป็นพยัญชนะทั้งเก้าตัวนี้ สามารถผันได้ทั้ง ห้าเสียงครบตรงตามรูปวรรณยุกต์และเสียงของวรรณยุกต์นะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มการผันวรรณยุกต์กับอักษรต่ำ อักษรต่ำจะผันได้สามเสียง เสียงอะไรบ้าง อักษรต่ำจำได้ไหมคะ จะมีอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวเราจะท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนั่นเองค่ะ มีทั้งหมดสิบตัวนะคะ อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ เราจะท่องว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนั่นเองค่ะ ในการผันวรรณยุกต์ให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นต่ำคู่หรือต่ำเดี่ยว การผันวรรณยุกต์จะผันได้ทั้งหมดสามเสียง โดยพื้นเสียงจะเป็นเสียงสามัญ แต่รูปวรรณยุกต์จะมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อคำนั้นออกเสียงเป็นเสียงโท แต่รูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงเอก หรือพูดง่ายๆ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถท่องได้นะคะ อักษรต่ำผันได้สามเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ รูปเอกเปลี่ยนสิ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีนั่นเองค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำจำได้ไหมคะ อักษรต่ำมีอะไรบ้าง ต่ำเดียวจะท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่จะท่องว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ การผันวรรณยุกต์เหล่านี้นะคะ ที่เป็นอักษรต่ำจะผันได้ทั้งหมดสามเสียง เสียงอะไรบ้าง ผันเสียงสามัญ เสียงโทและเสียงตรีนั่นเองค่ะ โดยพื้นเสียงของอักษรต่ำจะเป็นพื้นเสียงสามัญ ไม่มีรูป ไม่มี ไม่มีรูปหรือไม่มีวรรณยุกต์กำกับบนคำนะคะ ก็คือเสียงสามัญหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพื้นเสียง พื้นเสียงของอักษรต่ำเป็นเสียงสามัญ แต่จะมีรูปวรรณยุกต์ที่เปลี่ยนไปเมื่ออักษรต่ำอยู่ในวรรณยุกต์รูปเอก อ่า อยู่ในวรรณยุกต์รูปเอกจะเปลี่ยนเป็นเสียงโท วรรณยุกต์เอกเปลี่ยนเป็นเสียงโท วรรณยุกต์โทเปลี่ยนเป็นเสียงตรี หรือนักเรียนจะจำว่าอักษรต่ำผันได้สามเสียง พื้นเสียงคือเสียงสามัญ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์ในอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำอย่างง่ายสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถ้านักเรียนแม่นยำเรื่องนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ในขั้นที่ยากกว่านี้ได้อีกนะคะ เมื่อจบการเรียนการสอนไปแล้วนะคะ คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ มาเติมวรรณยุกต์ให้ถูกต้องกันเถอะ โดยคุณครูจะให้คำศัพท์ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์อยู่บนคำนั้นเลยมาให้นักเรียนทั้งหมด สิบ คำ นักเรียนลองเดาและใส่วรรณยุกต์ที่ถูกต้อง ลงไปข้างหลังคำที่คุณครูกำหนดให้ให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด สิบ คำ คำที่หนึ่ง แม่น้ำ คำที่สอง หน้าต่าง คำที่สาม ขวดแก้ว คำที่สี่ พู่กัน คำที่ห้า เก้าอี้ คำที่หก ห้องน้ำ คำที่เจ็ด ผู้ชาย คำที่แปด ตะกร้า คำที่เก้า ไก่โต้ง คำที่สิบ รองเท้า นักเรียนลองเติมวรรณยุกต์ที่ถูกต้องลงไปใน สิบ ข้อนี้ให้ถูกต้องนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียน คุณครูให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ สามสิบเก้า ถึงหน้าที่ สี่สิบเอ็ด อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ไม่ยากและไม่ง่ายเกินไปนะคะสำหรับเนื้อหาที่ใช้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อาจจะมีเนื้อหาที่ยากขึ้นกว่านี้ นักเรียนจะได้เรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูให้พื้นฐานการผันเสียงวรรณยุกต์ไปแล้ว อย่าลืมทำงานแล้วก็ส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Kru Oil Chanel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย